จากเรื่องของผักแฟงพาไปดูเรื่องผึ้งกันต่อนะคะไปที่จันทบุรีค่ะผึ้งจิ๋วแต่รายได้เขาบอกไม่จิ๋วนะจ๊ะปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะจากนักข่าวพลเมืองค่ะคุณตะวานนามจิตนักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีนะคะปักหมุดเข้ามาเล่าถึงการเลี้ยงชันโรงหรือบางคนบางที่อาจจะเรียกว่าผึ้งจิ๋วพิเศษมากค่ะเลี้ยงในป่าโกงกางแล้วเน้นวิถีแบบเกษตรอินทรีย์ 100% นะคะได้น้ำผึ้งราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 1,500 บาทค่ะ กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสวนป่าโกงกางและกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีเขาจับมือร่วมกันพัฒนาเลี้ยงผึ้งชันโรงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้เป็นชันโรงสายพันธุ์ท้องถิ่นแล้วเลี้ยงในป่าโกงกางพื้นที่15ไร่เลี้ยงชันโรงอย่างเดียวไม่พอค่ะปลูกพืชผักสวนครัวไปด้วย คุณนกรัตนวรรณกลิ่นขจรประธานกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงตำบลเกาะขวางเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าเริ่มทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี 2563 ค่ะความน่าสนใจคือดอกของต้นโกงกางจะเป็นแหล่งอาหารและเป็นจุดที่ทำให้ชันโรงใช้ผสมพันธุ์นะคะ เมื่อหาอาหารเสร็จชันโรงเขาก็จะบินเข้ากล่องไม้ซึ่งทำไว้200กล่องเลี้ยงไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายค่ะเพราะต้องควบคุมความปลอดภัยไม่ให้มีเกษตรเคมีในพื้นที่ค่ะ
ในส่วนของชันโรงก็คือมันจะสามารถนำไปเป็นแมลงผสมเกสรได้
อือฮึครับ
มันจะผสมได้ดีถ้าสมมติว่ามีแปลงอินทรีย์ที่เป็นเงาะอะไรเงี้ย ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยก็ประมาณ 40%เลยค่ะ
โอ้โฮเพิ่มขึ้น
ถ้าเป็นเรื่องเงาะนะคะที่จะเห็นผลชัดๆแล้วก็ ผลพลอยได้จากการผสมเกสรก็คือเราจะได้น้ำผึ้งชันโรง ชันโรงส่วนใหญ่ชันโรงเขาจะไม่ค่อยเลือกพืชอาหารส่วนใหญ่ก็จะตอมทุกๆดอกไม้หรือว่าทุกๆสมุนไพรอะค่ะอย่างเช่น ดอกจากดอกมะพร้าวมะยลาบพริกกะเพรา
อืมพอดีทราบมาว่านะครับชันโรงเนี่ยเขาแพ้ในเรื่องของสารเคมีแสดงว่าพื้นที่แถวนี้ก็
ใช่ ปลอดสารเคมี100%ค่ะเพราะว่าป่าชายเลนอยู่แล้วไม่มีปลูกทุเรียนมังคุดปลูกไม่ได้
อืม
พิกัดของชุมชนตำบลเกาะขวางนี่เป็นพิกัดที่มีแม่น้ำจันทร์ซึ่งเป็นน้ำจืดไหลผ่านชุมชนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเส้นคลองจันทบุรีในจุดนั้นนะคะน้ำจืดจะไหลผ่านชุมชนก่อนจะไหลยาวลงสู่อ่าวไทยนำทำให้จุดนี้บริเวณนี้นะคะเป็นแหล่งน้ำกร่อยค่ะต้นกงกลางเนี่ยเขาจะปรับตัวได้ดีในน้ำกร่อยแบบนี้แล้วก็ดินเลนลักษณะที่อยู่ในชุมชนนะคะ พอทำฟาร์มผึ้งชันโรงแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่ละค่ะเพราะว่าเลี้ยงในป่าโกงกางนะคะที่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเขาเป็นพื้นที่ต้นแบบในการเรียนรู้และตอนนี้เปิดหลักสูตรอบรมนะคะสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงผึ้งเลี้ยงชันโรงแบบเกษตรอินทรีย์คุณผู้ชมติดต่อไปได้ในอนาคตจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยค่ะนี่เป็นการพึ่งพิงทรัพยากรแล้วก็ดึงเอกลักษณ์ของทรัพยากรในพื้นที่ออกมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นภาพว่าเท่าที่แฟงประมวลมาให้ชม 2-3 หมุดเนี่ยชุมชนพึ่งพิงและดูแลทรัพยากรไปพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชม